ค่ำวันนั้น ฝนยังไม่ตกแต่กลิ่นดินเหมือนเปียกมาหลายปี แม่คำปันคุกเข่าอยู่หน้ากุฏิหลวงพ่อคงมือสั่นจนเทียนหยอดขี้ผึ้งลงหลังมือ อินตา ลูกข้าไม่เหมือนเดิม หญิงชรากลืนคำ มันแค่ฟันตัวเองเอาไปผูกกับเชือกทำเป็นเสือเล็กๆหัวเราะทั้งคืน หลวงพ่อคงวางไม้เท้าตรงขอบธรณี เสียงไม้แตะพื้นเหมือนเคาะประตูไปถึงป่า ท่านถอนใจ แววตาเก่าแก่กว่าความแก่ของร่างกาย ถ้าของนั้นหลุดจากคำสอนครูเป็นกรรมของข้าข้าต้องไป ลมยามเย็นหอบกลิ่นธูปเก่าเข้ามาในกุฏิ เอนหนานอ้ายเงยหน้า หลวงพ่อลมมาจากทิศตะวันตก หลวงพ่อยิ้มจาง ทิศของเสือ เช้าถัดมาแสงแรกไม่กล้าลงไปถึงดง ทางเต็มไปด้วยซากพุ่มบูชาเศษด้ายสีดำเปียกฝนพันตามกิ่งไม้ มีไม้เสือดำตัวเล็กจิ๋ววางเรียงหันหน้าเข้าป่าเหมือนยามนับไม่ถ้วน เอนชี้ไปที่ไม้เสือตัวหนึ่ง ฟันมนุษย์ฝังแทนเขี้ยว ของใคร หลวงพ่อคงก้มดูไม่แตะต้อง ของป่าไม่ใช่ของคน เมื่อขยับไปอีกหน่อยพบรอยเล็บยาวสี่รอยบนลำต้นยาง ลึกเท่ามีดคม แต่ปลายเล็บทิ้งผงเขม่าสีทองแดง กลิ่นยางเผาแต่ปลายจมูก ครู ท่านยังจุดไฟ เสียงหลวงพ่อเหมือนคนพูดกับเงา ปลายบ่ายศาลาไม้ครึ่งหลังพังลงทับฐานกองไฟเก่า กลางลานมีวงอักษรสลักบนหินฝนล้างจนเหลือเป็นรอยลางๆ เอนขุดดินเบาๆตรงกำแพงดินเจอห่อผ้ายันสีดำแข็งตึง เปิดเห็นกระดูกนิ้วร้อยเป็นพวงปลายแต่ละชิ้นขูดเป็นฟันเสือ เอนหน้าซีด คนทำ ให้ครู หลวงพ่อคงไว้ห่อผ้า ไม่ใช่ของถวายแต่คือของที่ยึดไว้เพื่อครูอยู่ต่อ ท้องฟ้าเปลี่ยนสีกลายเป็นเขียวครามคล้ายชั้นน้ำ หลวงพ่อคงแหงนหน้า ในดวงตาเห็นสะเก็ดไฟเล็กๆลอยขึ้นเหนือยอดไม้ เหมือนใครเผาพิธีอยู่ใต้ดิน ค่ำมืดเร็วราวป่าบังคับให้มืด หลวงพ่อคงกับเอนก่อไฟกองเล็กกันสัตว์และเงา เสียงคำรามต่ำลอยมาตามลมไม่ชัดว่าเสือหรือคน บางจังหวะเสียงนั้นลากยาวกลายเป็นสวด ช้าหนักสวนท่อนสุดท้ายของบทที่หลวงพ่อคงสวดคำ ถ้าได้ยินเสียงสวนห้ามทวนกลับ หลวงพ่อเตือน เพราะมันจะพาเราเดินเป็นวงจนกลับไปยืนตรงที่ตายคนแรก ไฟลดเหลือฐานแดง ใต้แสงเล็กๆเอนเห็นงาเสือเสียบอยู่ใต้เสาศาลา พอเขาเอื้อมไปแตะงานั้นอุ่นเหมือนเพิ่งออกจากไฟ รุ่งสางควันบางๆลอยจากปลายลำห้วย ตามรอยควันไปพบเจดีย์แตกครึ่ง ใต้ฐานมีช่องดินบันไดแคบพาไปในลมหายใจเย็น ก้นถ้ำ ร่างครูบาเสือดำนั่งขัดสมาธิมือวางบนไม้เท้า ผิวย่นแห้งแต่ไม่เน่า รอบๆมีเทียนดำอ่อนๆหลายเล่มหยดใส่พื้นหินจนกลายเป็นตะไคร้ฟันคน หลวงพ่อคงพนมมือ น้ำตาร้อนในป่าที่เย็นจัด ศิษย์มาแล้วท่านครู เงาด้านหลังกระตุกเหมือนเสือขยับหาง เสียงกระซิบโบราณคลานตามกำแพงหินเข้าหูเขา คง เจ้ายังอยากแรงเท่าข้าไหม ไฟเทียนลุกแรงขึ้นเองเปลวสีส้มดันเงาบนผนังให้สูงเหมือนเสาไม้ จากร่างครูบาละอองดำๆแทรกออกมาเป็นเงาเสือ ตาไม่มีแต่เงาเหล่านั้นหันหน้าหาหลวงพ่อคงพร้อมกัน เอนนานไอ้ถอยชิดผนัง หลวงพ่อ เสียงท่านเรียบแต่ฝ่ามือขาวซีด อย่าหนีเรามาเพื่อเห็นมัน เงาเสือหนึ่งร่างเคลื่อนเข้ามาใกล้ฟาดหัวบันไดจนผงหินกระเด็น เมื่อแสงเทียนสะท้อนเงานั้นเผยหน้าคนทาบอยู่เป็นชายหนุ่มฟันหัก ริมฝีปากมีด้ายดำเย็บปากไว้แบบพิธี น้ำลายผสมเลือดซึมตามรอยด้ายตกลงพื้นเป็นหยด ศิษย์ไม่ได้ตายศิษย์แค่กลายเป็นเงา เสียงนั้นดังจากหลายคอประสานกันจนเพดานหินสะท้อนกลับมาเป็นเสียงเสือคำราม เงาเสือแยกเป็นสิบแต่ละตาเป็นแสงถ่านแดง ใบหน้าคนบนเงาไม่เหมือนกันมีทั้งหนุ่มสาวและวัยกลางคน ทุกหน้ามีรอยตะปูยันร้อนตรึงกลางหน้าผาก พวกเขาร้องขอไม่เป็นภาษา อยากออกไปตายให้หมดอยากให้ครูปล่อย แต่ยิ่งใกล้ร่างครูบ้าเงายิ่งรัดตัวเองแน่นเป็นเกลียวควัน เหมือนคำสาบานบิดกลับมากินผู้สาบาน หลวงพ่อคงทนดูไม่ไหวกำลูกประคำจนเลือดที่นิ้วผสมกับยางเทียน ข้าขอรับผิดปลดพวกเขาเถิด เงาทั้งสิบหยุดร้องในคราวเดียวเงียบจนได้ยินเลือดหยด เสียงครูบ้าเอ่ยเหมือนถอนใจ ถ้าศิษย์อยากปลดคืนของให้ครูก่อน กลางพื้นหินปรากฏวงอักษรละลายจากเขม่ายันขึ้นมาเหมือนน้ำมันเดือด หลวงพ่อคงรู้ทันที นี่คือบทคืนพลังให้ครู พิธีต้องห้ามที่ครั้งหนึ่งเคยกลืนทั้งสำนัก เอนนานไอ้สายหน้า หลวงพ่ออย่า แต่หลวงพ่อคงเริ่มสวดเสียงสั่นแต่แน่วแน่ ร่างครูบาขยับนิ้วครั้งแรกในหลายสิบปีไม้เท้าเอียงเล็กน้อย เพดานหินหยดน้ำเป็นสายเสียงแผ่วเหมือนเสียงคนเคาะฝัน เงาเสือทั้งหมดวิ่งวนรอบวงเอาหัวถูพื้นจนเกิดประกายไฟสีทองแดง คืนเดียวกันนั้นที่หมู่บ้านอินตาลุกขึ้นทั้งที่ไข้สูง เขาไปที่กระท่อมลำธารนั่งขูดกระดูกข้อนิ้วของตนเองกับหิน เสียงกระดูกครูดทึบๆทำให้สุนัขเห่าพร้อมกันทั้งบ้าน อินตายิ้มยิ้มที่ไม่ใช่ของเขา เขาร้อยกระดูกเป็นหุ่นเสือ แล้วจุดไฟเผาด้วยน้ำมันยาง ควันกลิ่นขมลอยไปทั่วหมู่บ้านใครสูดเข้าไปจะเห็นเสือเดินอยู่ริมนา ชาวบ้านเริ่มคลั่งบ้างกรีดแขนเอาเลือดหยดลงพื้นว่าจะป้อนเสือ หมู่บ้านกลายเป็นเวทีพิธีที่ไม่มีใครรู้ตัว ใต้ดินหลวงพ่อคงหยุดสวดเอานิ้วกรีดปลายนิ้วตัวเอง เลือดอุ่นหยดลงพื้นเขียนอักขระถอนกรรมเป็นเส้นไขว้ เงาเสือสิบร่างสะท้อนแสงเลือดร้องในคอเหมือนคนฝืนหายใจ ไฟเทียนพุ่งใหญ่แล้วมอดเหลือกลิ่นควันเข้มจนแสบตา เงาทั้งหมดถอยออกจากร่างครูบาแต่ไม่หาย มันแยกไปเกาะเงาของหลวงพ่อคงแทนทำให้เงาของท่านหนาขึ้นจนพื้นหินรับน้ำหนัก ยุบเป็นรอยเท้าดำ ยังไม่พอ เสียงครูลอยจากไม้เท้าไม่ใช่จากปาก เจ้ายังหวงแรงในใจยังอยากเท่าข้า หลวงพ่อคงเงียบเพราะคำนี้คือความจริงที่เจ็บที่สุด หลวงพ่อกับเอนกลับขึ้นหมู่บ้านเพื่อดูอินตา บ้านขมิ้นคือบ้านอินตาหน้าบ้านผูกขึงเส้นด้ายดำระโยงจากเสาไปต้นไม้ ปลายได้ห้อยฟันคนและเล็บหลายสิบชิ้น ลมพัดของพวกนั้นกระทบกันเกิดเสียงกรุ้งกริ้งเหมือนเหล็กบาง ในเรือนอินตานั่งเผาหุ่นเสือบนถาดดินน้ำมันยางเดือดปุด แม่คำปันร้องให้ยกน้ำมนต์จะสาดใส่ลูก อินตาหันมา ตาขาวดำครึ่งหนึ่งยิ้มแค่น แม่อย่าดับไฟของครู หลวงพ่อคงเอามือแตะหน้าผากอินตาร้อนจนผิวมือไม่เป็นรอยแดง ท่านดึงมือกลับเห็นขี้เถ้ายันติดนิ้ว ของเสือเข้าใจเขาแล้วเขาหิวไฟไม่หิวข้าว เพื่อกันหมู่บ้านไม่ให้ไฟพิธีรวมหลวงพ่อคงทำกงจักดำ คือปักตะปูยันร้อนตรงหัวมุมทิศทั้งสี่ใช้น้ำมันยางชุบให้ร้อนจัดก่อนจิ้มลงดิน ทุกครั้งที่ตะปูแตะพื้นเสียงแผดเหมือนงูโดนน้ำเดือด ควันดำพวยพุ่งพุ่งขึ้นเป็นเส้นลอยไปจับกับเมฆ ชาวบ้านที่ติดควันเห็นภาพคุ้มเสือพาดทับท้องฟ้าร้องโวยวายจนกัดลิ้นตัวเอง เลือดหยดลงพื้นไหลรวมกันตรงกลางลานเป็นรูปตาเสือ บรรยากาศทั้งหมู่บ้านเหมือนอยู่ใต้ฝ่าเท้าอะไรสักอย่าง เอ็นหนานไอนาซี หลวงพ่อพื้นเต้นได้ เพราะเราตรึงประตูวิญญาณมันจึงดิ้น คนเฒ่าพาชายชราไปหาตาเวียงฤาษีผ้าขาวบนหน้าผา ตาเวียงเคยเป็นศิษย์ของศิษย์ผ่านพิธีเดียวกับหลวงพ่อคงแต่หนีได้ เขาเล่าว่า ครูบาผูกชีวิตกับดอกตองดำดอกไม้ที่เกิดในเงาต้นตองเพียงปีละครั้งกลางคืนเดียว ถ้าเผาดอกนั้นพร้อมเลือดศิษย์สิบคนครูจะอยู่ข้ามฤดู พลาดเมื่อสามสิบปีก่อน ดอกตองไม่ไม่หมดวิญญาณเลยล่ามค้างทุกคน ยกของครูออกต้องเผาดอกตองดำให้ดับด้วยใจไม่หวงแรง คนทำต้องเป็นคนที่ยังรักครูแต่ไม่อยากเท่าครูอีกแล้ว ตาเวียงมองหลวงพ่อคงนิ่งยาว เจ้าไหวไหม หลวงพ่อคงพนมมือ คราวนี้ข้าจะยอมอ่อนกว่าเนา ตกดึกจุดบูชารอบดงติดพร้อมกัน เหมือนทั้งป่ากลายเป็นเวทีไฟ ยางไม้ลุกเป็นเปลวเม็ดฝนตกเป็นสีดำและหน้าเหมือนน้ำหมึก อินตาเดินเข้าไปกลางลานหิ้วถาดหุ่นเสือที่เผาไม่หมด ชาวบ้านครึ่งหมู่บ้านเหมือนถูกดึงด้วยเส้นด้ายล่องหนตามไปโดยไม่รู้สึกกลัว หลวงพ่อคงท่องบทคืนทั้งป่า เสียงท่านแตกพร่าเหมือนคนแก่ไล่ไฟออกจากอก เงาเสือสิบร่างโผล่จากเงาต้นไม้วนรอบลานจนกลายเป็นกงล้อ กงล้อนั้นตวัดควันครูเก่าให้ลอยสูงตะโกนชื่อหลวงพ่อคงทีละชื่อ ชื่อฆราวาสที่เขาทิ้งไป ชื่อจริงของท่านดังอยู่กลางฝน คำที่เขาอยากลืมที่สุด หลวงพ่อคงน้ำตาไหลเสียงสวดดังหนักขึ้น ข้าไม่ต้องเท่าครูอีกแล้ว กลางคืนนั้นพื้นดินใต้สำนักเก่าเต้นเหมือนหัวใจ รากไม้พันกันเป็นรูปโลงปากโลงค่อยๆอา ข้างในดอกตองดำบานช้าเหมือนเปลวไฟกลับหัว ตาเวียงยื่นมีดพิธีให้หลวงพ่อคง ให้เลือดจากหัวใจมือขวาหยดเดียวลงกลางเกสร เลือดหยดลงดอกตองดำสั่นเปลวภายในกลับสว่าง เงาเสือสิบร่างหยุดร้องในทันทีทุกหน้าคนมองหลวงพ่อคงเหมือนเด็กจ้องผู้เป็นพ่อ อินตาก้าวออกมาข้างหน้า ท่าน ถ้าต้องมีคนแลกเอาผม หลวงพ่อคงส่ายหน้าวางมือบนศีรษะอินตา คราวนั้นข้าอยากเก่งคราวนี้ข้าจะยอมแพ้ให้หมด เสียงฟ้าผ่าฉีกเมฆ และตรงนี้เองเรากำลังจะเข้าคืนสุดท้ายในดง พื้นดินใต้สำนักเก่าเริ่มเต้น จังหวะช้าหนักเหมือนหัวใจของบางสิ่งโบราณ รากไม้พากันรวมตัว พันกันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมคล้ายโลง ปากโลงอ้าทีละนิ้ว กลิ่นยางเผาและดินชื้นพุ่งขึ้นมาจากข้างใต้ ภายใน กระดูกที่หุ้มผ้ายันสีดำเรียงนิ่งสิบชุด แต่ละชุดมีตะปูยันร้อนตรึงกลางหน้าผาก ควันร้อนบางๆคลออยู่เหนือผ้า เหมือนเครื่องบูชาที่ไม่ยอมสงบ เงาเสือสิบร่างยืนซ้อนอยู่เหนือกระดูก ใบหน้าคนบนเงาเหลือบมองหลวงพ่อคง ในแววตาไม่ใช่ความโกรธ แต่คือความรอที่ยาวนานเกินคำจะอธิบาย ตาเวียงวางมือบนดิน คืนนี้แม้ปิดหูก็ยังได้ยินไฟร้อง ถ้าพลาดป่าทั้งผืนจะกลายเป็นกองไฟอย่าง หลวงพ่อคงพนมมือ หายใจเข้ายาวจนไฟในอกค่อยๆเบา ให้ข้าตอบแทนครูให้ข้าเป็นคนดับ หลวงพ่อคงเช็ดเลือดที่ปลายนิ้ว วางไม้เท้าไว้กลางวงอักขระเหนือดอกตองดำ แล้วค่อยๆแก้ลูกประคำออกจากข้อมือ ทีละเม็ดทีละเสียงกระทบกันแผ่วๆ ข้าเคยอยากแรงเท่าครู เสียงท่านไม่ดังแต่ชัดเหมือนเคาะระฆังในใจ ท่านใช้เส้นด้ายย้อมน้ำครั่งผูกปม ปมแรกชื่อที่ท่านทิ้งไป ปมที่สองความอยากชนะผู้ใดๆ ปมที่สามความหวงแรงและชื่อเสียงของสำนัก ผูกเพื่อถอน ท่านเอ่ยแล้ววางปมนั้นลงเหนือเกสรดอกตองดำ ไฟที่อยู่ในดอก ไม่ใช่ไฟที่ลุกขึ้น แต่เป็นไฟที่กินลงเงียบแน่วแน่ ด้ายครั่งค่อยๆละลายเป็นเส้นแดงจาง กลิ่นน้ำมันยางหวานขมตีกันในลมหายใจ ภาพหนึ่งแล่นผ่านใจหลวงพ่อ ตัวท่านเมื่อยังเป็นหนุ่มยืนอยู่หลังครูบาในคืนมืด ท่องบทเดียวกันนี้แต่ตอนนั้นเพื่อได้มา คืนนี้เพื่อคืนไป ท่านยกมือขึ้นแตะกลางอกตนเองเบาๆ ของได้อยู่ในใจขอให้ดับในใจไม่ต้องไปดับที่คนอื่น เงาเสือทั้งสิบสั่นเหมือนละอองเขม่าจะร่วง กงล้อยควันที่หมุนรอบลานช้าลงช้าลง อินตาก้าวออกมาข้างหน้า ถาดหุ่นเสือในมือตกกระแทกพื้นแตกเป็นชิ้น เขาคุกเข่ากลางลานน้ำฝนซัดหน้าไม่หยุด ถ้าต้องมีคนแลกเอาชีวิตผม เสียงเด็กหนุ่มชัดจนฝนเหมือนเงียบไปชั่วจังหวะ แม่คำปันจะพุ่งเข้าไปแต่ตาเวียงฉุดไว้ คืนนี้ใครข้ามคำจะสับเปลี่ยนชะตา หลวงพ่อคงส่ายหน้า ก้าวไปหาอินตาวางมือบนศีรษะเขาช้าๆ คนที่จะแลกคือคนที่เคยขอของ ข้าเป็นคนขอข้าต้องเป็นคนคืน ท่านยกไม้เท้าวางซ้อนบนมืออินตา ไม้เท้านี้จะอยู่กับเจ้า เพื่อเตือนว่าอย่าเผาใจตัวเองอีก อินตาน้ำตาไหลก้มกราบไม้เท้า เงาเสือทั้งสิบมองภาพนั้นอย่างสงบนิ่ง เหมือนเด็กที่เห็นผู้ใหญ่คืนของที่เคยหยิบผิด หลวงพ่อคงหันสู่ดอกตองดำ ข้ายอมแลก ไม่ใช่ชีวิต แต่เป็นเสียงสวดของข้าตั้งแต่คืนนี้ไป คำว่าละเสียงสวดคือสละพลังที่หล่อเลี้ยงพิธีทั้งชีวิตของท่าน ตาเวียงเงยหน้าตาแดงวาว เมื่อพระละเสียงพิธีในโลกจะไม่ยืมใจท่านได้อีก นี่คือของใหญ่ที่สุดที่คนสายเวทจะให้ พิธีย้อนผังเริ่ม หลวงพ่อคงไม่เปล่งเสียง แต่สวดในใจให้จังหวะไฟของป่ารู้ ตาเวียงอ่านแทน ช้าหนักไม่เติมความโกรธแม้คำเดียว ชาวบ้านยืนล้อมหันหน้าเข้ากลางลานหลับตา อินตากอดไม้เท้ากับอกแน่น ฟ้าผ่าฉีกเมฆยาวจากตะวันตกไปตะวันออก ฝนดำกลายเป็นเม็ดใสซัดราวกับจะล้างเขม่าออกจากอากาศ เงาเสือสิบร่างโอนเอ็น แสงถ่านแดงในตาทีละคู่ดับลงเหมือนดาวที่ตก พวกเขาเอามือของตน มือที่ไม่มีเนื้อ ไหว้หลวงพ่อคงพร้อมกัน ดอกตองดำหุบช้าๆ ไฟข้างในดับโดยไร้ควัน ตะปูยันบนผ้ายันทั้งสิบเย็นลง เสียงชี่เบาๆกระทบฝนแล้วเงียบสนิท พื้นดินคลายตัววงรากไม้ที่เป็นโลงยุบลงเหมือนดินสบายหลังฝน ความเงียบถามเข้ามา เงียบชนิดที่ได้ยินเลือดในหูไหลกลับหัวใจ หลวงพ่อคงยิ้ม ริมฝีปากไม่ขยับเพื่อสวดอีกต่อไป ท่านยกมือไหว้ไปทางที่เป็นถ้ำใต้ดิน ครูลูกคืนของหมดแล้ว คำพูดเกิดขึ้นในใจไม่ใช่ด้วยเสียง ลมเสียดผ่านใบไม้ทั้งป่าพร้อมกัน เหมือนมีผู้ใหญ่โบกมือลูกศิษย์ รุ่งสว่าง หมอกบางถอยจากดงเสือดำราวกับน้ำลด นกหลายชนิดกลับมาทีละเสียง แสงแดดลากปลายไม้เป็นริ้วสีทอง หลวงพ่อคงนั่งนิ่ง มือพนมดวงตาเปิดรับแสง เอนนานไอเรียกสองครั้ง ท่านผินหน้ามายิ้มอ่อนแต่ไร้เสียงตอบ อินตาประคองไม้เท้าเข้ามา หลวงพ่อ เสือในหัวผมหายแล้ว หลวงพ่อคงวางมือบนบ่าหนุ่มน้อย กดเบาๆเหมือนบอกว่า โตได้แล้ว ชาวบ้านช่วยกันเก็บเครื่องพิธี ตะปูยันถูกดึงขึ้นอย่างสงบไม่มีควันไม่มีเสียงกรีดร้อง ดอกตองดำกลายเป็นกลีบซีดๆแห้งในมือแม่คำปันเหมือนใบไม้ธรรมดา ตาเวียงยืนมองระยะไกล ป่าได้คืนใจ เขากล่าวเบาๆแล้วหันหลังเดินลงหน้าผา คืนนั้น หลวงพ่อคงหลับในศาลาเก่าใต้เสียงฝนที่กลับมาเป็นฝนธรรมดา ก่อนรุ่งท่านลืมตาขึ้นมองไฟกองเล็กดับเองอย่างเรียบร้อย ยิ้มแล้วเอนกาย ลมหายใจสุดท้ายของท่านเบากว่าลมที่พัดผ่านกลด เช้าอีกวันชาวบ้านมาพบท่านนั่งสงบ บนตักมีไม้เท้าที่อินตาวางคืนไว้ เหนือพื้นมีรอยอุ้งเท้าเสือหนึ่งรอย คมชัดแต่ไม่ข่มขู่ เหมือนตราประทับว่าป่านี้สำเร็จกรรมแล้ว จากนั้น ใครผ่านดงเสือดำยามฝน จะได้ยินเสียงสวดในใจแผ่วๆไม่มาจากปากใคร เป็นเสียงที่ไม่ต้องใช้พระคาถา แต่ทำให้ไฟในอกคนค่อยๆเบาลง ของใดที่ผูกด้วยความหลง ต้องแก้ด้วยใจว่างเท่านั้น